ใน episode นี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของการปัดน้ำฝน คำถามแรกที่มักจะเจอกันเลย ก็คือการปัดน้ำฝนเนี่ยตั้งให้เป็น auto เราจะมีวิธีการตั้งยังไงให้มันง่าย ผมแนะนำอย่างนี้ครับ ไม่ว่าในปัจจุบันเนี่ยการปัดน้ำฝนจะอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตาม ให้ผลักขึ้นให้สุดเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยให้เขาตกลงมา step หนึ่งตาม step ของเขา หลังจากนั้นเราจะดันก้านปัดน้ำฝนเนี่ยกดลงมาข้างล่างอีก step หนึ่งเพียงเท่านี้ก้านปัดน้ำฝนก็จะอยู่ใน step ของการปัดแบบอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนที่ 2 ที่เราจะคุยกันก็จะเป็นในส่วนของใบปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับใบปัดน้ำฝนด้านหลังเนี่ยเราจะใช้ตำแหน่งปลายของก้านปัดน้ำฝนเป็นส่วนควบคุม ในตำแหน่งจุดหยุดนิ่งของใบปัดน้ำฝนหลังเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าขีดตัวนี้จะอยู่ที่ตำแหน่งตัว O เมื่อเราบิดปลายตัวนี้ขึ้น step แรกจะเป็นการปัดน้ำฝนปัดเป็นจังหวะ และเมื่อเราบิดปลายตัวนี้ขึ้นมาอีก step หนึ่งก็จะเป็นการปัดน้ำฝนด้านหลังอย่างต่อเนื่อง แต่มี trick เล็กๆครับ กรณีที่ตั้งการควบคุมใบปัดน้ำฝนหลัง อยู่ใน step การทำงานแบบใดก็ตาม พี่ๆทำการถอยรถใบปัดน้ำฝนด้านหลังก็จะเข้าสู่โหมดการทำงานแบบต่อเนื่องอยู่เสมอครับ